สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของ Deck Evil Hero ในส่วนของ Skill The Power Reach to Destiny นั่นเองฮะ เรียกว่าสายนี้เนี่ยไปดูหน้าหน้าตาตัว deck ก่อนสายนี้เนี่ย เน้นไปที่การ Exceed ซะส่วนใหญ่นะ เออ และได้ว่าตัว deck เนี่ยเป็นตัว deck ที่ อ่าเล่นง่าย เพราะว่าไม่ชนะง่ายก็แพ้ง่าย <laughs> นั่นแหละฮะ โอเคมาดูความสามารถของสกิลกันดีกว่า สกิลก็คือเราจะสามารถทำการโชว์การ์ด เวทบนมือเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์สองอย่างครับ เอฟเฟกต์แรกก็คือถ้าเราทำการโชว์การ์ดเวทปกตินะฮะ ก็คือเป็นการ์ดเวทที่ใช้ได้ใน turn ตัวเองนะฮะ เราจะสามารถทำการเสกในส่วนของตัว Malicious Aid ใบนี้ จากนอก deck มาอยู่ในสุสานได้สามใบฮะ และใน turn นี้เราจะสามารถทำการอัญเชิญตัวเขาออกมาได้โดยไม่ต้องทำการสังเวยนั่นเอง และถ้าเราทำการโชว์การ์ด Super Fusion ก็คือการ์ดใบนี้นั่นเอง เราจะสามารถทำการเสกในส่วนของ Supreme King Castle มาอยู่ในสภาพเซตก่อนนะ อยู่ในอยู่ในช่อง Field Zone ครับผม แล้วก็จะสามารถทำการเสกในส่วนของตัว Evil Hero Malicious Brain มาอยู่ใน Extra Deck ได้อีกด้วย แล้วเงื่อนไขการใช้สกิลนี้ใน deck จะต้องมีการ์ด Super Fusion อยู่หนึ่งใบฮะ อย่างน้อยหนึ่งใบก็คือใบนี้นั่นเอง และจะต้องมีการ์ด monster อยู่อย่างน้อย เก้า ใบ และห้ามมี monster อื่นเลยนอกจาก monster Evil Hero หรือ monster Elemental Hero เท่านั้นครับผม และใน Extra Deck จะต้องมี Monster Fusion อย่างน้อย สอง ใบ และไอ้ Monster Fusion ใบนั้นจะต้องเป็น Monster Evil Hero เท่านั้นด้วยนะ เออ ก็เป็นเงื่อนไขในการจัด deck ที่ค่อนข้างจะเรื่องมากระดับหนึ่งเลย แต่ก็ถือว่าเล่นได้ฮะ ก็เป็น deck ฮีโร่ธีม Exceed เอ่อธีมหนึ่งที่เล่นสนุกนะ เออเรียกว่าเล่นง่ายครับ เล่นง่าย แต่ว่าทุนในการทำ deck นี่ก็ไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ โอเค มาดูในส่วนของความสามารถของตัว Malicious Brain กันครับผม ความสามารถของเขาก็คือตัวเขาจะสามารถทำการอัญเชิญได้ด้วย Dark Fusion เท่านั้นนะฮะ และตัวเขาจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์เลย และในช่วง main phase เราสามารถสั่งทำลายการ์ด monster ของคู่แข่งทั้งหมดได้ แต่ไอ้ monster ใบที่ถูกทำลายเนี่ยจะต้องมีพลังโจมตีน้อยกว่าการ์ดใบนี้ด้วยนะฮะ และการ์ดนี้จะรับพลังโจมตี สองร้อย ต่อการ์ดที่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นั่นเองครับผม และใน turn ที่กดเอฟเฟกต์ของตัว Brain ไปนะฮะ เราจะไม่สามารถสั่งให้ monster เราโจมตีโดยตรงคู่แข่งได้ ยกเว้น monster ฮีโร่เท่านั้นก็ถ้าหากเราใส่เป็นฮีโร่โดยตรงเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ด้วยความว่า deck เขาเนี่ย เราต้องทำมาเล่นควบคู่กับมอน Exceed ก็เลย ถ้าเรากดใช้เอฟเฟกต์ Brain ไปแล้วเรา Exceed เป็นอะไรต่อก็ต้องคิดดีๆด้วยนะฮะเพราะว่ามอน Exceed ถ้าหากไม่ใช่มอนฮีโร่ก็จะตีต่อไม่ได้เช่นเดียวกันนั่นเอง โอเค มาดูในส่วนของตัว deck ดีกว่า ใบแรกที่เราใส่ก็คือตัว Evil Hero Adjusted Goal ใบนี้ถ้ามีใครมี สาม ใบก็ใส่ สาม ใบนะ แต่เผอิญผมมีแค่ สอง ไง แล้วก็ไม่น่าจะไปวนเปิดหาด้วย แล้วก็คงจะรออันนี้สอง ยู อาร์ ดี แรกเอาแหละ <laughs> ความสามารถของเขาก็คือสามารถทำการทิ้งตัวเขาจากบนมือได้เพื่อทำการ search Dark Fusion จากใน deck เนี่ยขึ้นมือได้ และเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะฮะ และตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถทำการโจมตีได้ถ้าเราไม่ได้ทำการควบคุม Monster Fusion อยู่ใน field นั่นเอง และการ์ดใบต่อมาฮะก็เป็นการ์ดที่สายฮีโร่นี่จะขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Elemental Hero Stratos หรือว่า Airman นั่นเองฮะก็เมื่อเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษก็สามารถทำการเลือกใช้เอฟเฟกต์ได้อย่างหนึ่งนะฮะเอฟเฟกต์แรกก็คือเราสามารถทำการทำลายการ์ดเวทกับดักของคู่แข่งได้ตามจำนวนการ์ดฮีโร่ยกเว้นการ์ดใบนี้ก็ยิงแผงหลังคู่แข่งได้สูงสุด สอง ใบนั่นเอง และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเราสามารถทำการ search การ์ด monster ที่ชื่อว่าฮีโร่จาก deck ขึ้นมือได้นั่นเอง แล้วก็ใบต่อมาฮะ Elemental Hero Liquid Soldier เมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญออกมาแบบปกติเท่านั้นนะฮะเราจะสามารถทำการเลือก monster ที่ชื่อว่าฮีโร่ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบฮะทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษยกเว้นตัวเขาเองนะฮะและอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยถ้าหากเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ monster fusion โดยส่งลงสุสานหรือไปรีมูฟโซนเราจะสามารถทำการจั่วสองและทิ้งการ์ดบนมือได้หนึ่งใบนะฮะเอ่อไอเอฟเฟกต์อันหลังเนี่ยไม่ได้ใช้ใน deck นี้นะฮะเรียกได้ว่า เอามาใช้เอ่อขุดมอนฮีโร่เพื่อ Exceed rank สี่อย่างเดียวเลยฮะหน้าที่ของเขาใน deck นี้นะฮะแล้วก็ใบต่อมา Elemental Hero Solid Soldier ครับผม ตัวเขาเมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติก็จะสามารถทำการอัญเชิญ Monster Hero ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าจากบนมือออกมาแบบพิเศษได้เช่นเดียวกัน และถ้าตัวเขานะฮะที่อยู่ในช่อง Monster Zone ถูกส่งลงสุสานนะฮะด้วยการ์ดเวท เราจะสามารถทำการ Target Monster Hero ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษได้ยกเว้นตัวเขาเองนั่นเองฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Super Fusion เราสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อทำการอัญเชิญ Monster Fusion ออกมาจาก Extra Deck โดยใช้วัตถุดิบได้ทั้งของเราและก็คู่แข่งนั่นเองครับผม และระหว่างที่การ์ดใบนี้กำลังทำงานอยู่การ์ดทุกใบจะไม่สามารถ Activate Effect ขึ้นมาได้ก็คือไม่สามารถขัดได้นั่นเอง และก็ใบต่อมาไซโคลนก็มายิงแผงหลังนะฮะ Book of Moon มาจับ monster ในสนามหนึ่งใบคว่ำหน้าป้องกันครับผม และก็ใบต่อมา Dark Calling เราสามารถทำการ remove การ์ดจากบนมือหรือในสุสานนะฮะ เพื่อเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Monster Fusion ได้นั่นเอง และการ์ดใบนี้จะถือว่าชื่อ Dark Fusion ด้วยนะครับผม และก็ใบต่อมา Trap Hole ความสามารถก็คือถ้าหากในสุสานเราไม่มีการ์ดกับดักอยู่เลย เราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ได้ ก็คือสามารถทำการ target การ์ด monster ในสนามสองใบทำลายทิ้งนั่นเอง แล้วก็การ์ด monster ใน Extra Deck ใบแรกก็คือ Evil Hero Malicious Friend ครับผม เงื่อนไขการอัญเชิญก็คือต้องเป็น monster ที่ชื่อว่า Malicious Aid กับ monster ที่มีระดับ หก ดาว หรือสูงกว่าเผ่า Fiend นั่นเอง และการ์ดใบนี้จะต้องทำการอัญเชิญด้วย Dark Fusion เท่านั้นนะฮะ และความสามารถก็คือระหว่างช่วง Battle Phase ของคู่แข่ง monster คู่แข่งจะถูกเปลี่ยนสภาพเป็นตั้งโจมตีทั้งหมด และจะไม่สามารถทำการโจมตี monster ใบอื่นได้เลยนอกจากการ์ดใบนี้ก่อนเป็นใบแรกนะฮะ ก็คือเป็นใบเรียก <laughs> เป็นใบเรียกตีนั่นเอง โอเคแต่จากนี้ไปนี่คือเราจะเล่นเป็น Exceed ล้วนๆแล้วฮะ ก็คือเป็น Dark Rebellion ถอดไส้ Overlay สองใบ เพื่อทำการ Target Monster คู่แข่งที่หงายหน้าอยู่ พลังโจมตีโดนลดลงครึ่งหนึ่งและเอาพลังที่หายไปครึ่งหนึ่งมาบวกให้กับการ์ดใบนี้นั่นเอง Heroic Champion Excalibur สามารถทำการถอดไส้ Overlay สองใบจากตัวเขาเพื่อทำการเบิ้ลพลังของเขาก็คือเป็นตัวพลังโจมตี สี่พัน นั่นเอง จังหวะเผลอๆที่คู่แข่งไม่มี hand trap ไม่มีแผงหลังก็ Exceed เป็นใบนี้และตีปิดเกมได้เลยนั่นเอง ตัวซินอ่าซินนี้ก็เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของ deck monster สี่ดาวอยู่แล้ว ก็คือเอามาจ่าย overlay หนึ่งใบและรีมูฟมอนสเตอร์คู่แข่งหนึ่งใบ และมอนสเตอร์ใบนั้นจะถูกนำกลับมาเข้าสู่ field ในช่วง standby phase หน้าของคู่แข่ง และหลังจากตัวซินทำการโจมตีเสร็จ เจ้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อย และก็แรงเพิ่มขึ้นอีก สาม ด้วยนะฮะ แล้วก็ดาวเด่นอีกใบหนึ่งใน deck นี้ก็คือนอนแมงสาบ ก็ระหว่าง turn เพื่อนทุกคนถ้าหากคู่แข่งทำการอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ระดับ ห้า ดาวหรือสูงกว่าขึ้นไปนะฮะ เราสามารถทำการจ่าย overlay จากการ์ดใบนี้หนึ่งใบเพื่อทำการ negate การอัญเชิญนั้นและทำลายทิ้งทั้งหมดครับผม เรียกว่ามีแบบ perfect board ของ deck นี้อยู่นะ ผมไม่รู้ว่า perfect board ของ deck นี้เนี่ย คนอื่นเล่นกันยังไง แต่ว่าของผมเนี่ย เป็นประมาณนี้น่าจะโอเคสุดในยุคปัจจุบันนี้นะ เออ ในยุคปัจจุบันนี้ เว้นแต่เขาจะมีBook of Moon หรือมีอะไรมาทำให้บอร์ดเราพังอะ <laughs> โอเค replay แรกอันนี้เราเจอกับ deck Rose Dragon นั่นเอง อ่าอันนี้เราได้เริ่มหลังนะฮะ ถามว่า deck นี้ได้เริ่มก่อนเริ่มหลังดี ได้เริ่มก่อนและมือพร้อมก็ค่อนข้างโอเคแล้วฮะ แต่ถ้าเริ่มหลังแล้วไม่มีอะไรเลยก็แย่เหมือนกัน <laughs> เริ่มก่อนเริ่มหลังก็ได้ครับ ขอแค่มือไม่มือไม่แย่กันเกินไปอ่ะ เออ ขอแค่มีแบบการ์ดเวท อ่า การ์ดเวท normal หรือมี super fusion บนมือเพื่อให้ใช้ skill ได้ ถือว่ามือไม่แย่แล้วฮะ แต่ถ้าหากเราใช้ skill ไม่ได้ถือว่าแย่ละ แย่ระดับหนึ่งละ ก็คู่แข่งเปิดมาก็ใช้ในส่วนของ skill Spell of Rose ครับทำการทิ้งในส่วนของ White Rose เพื่อทำการ search Lock Rose ขึ้นมือนั่นเอง และอัญเชิญ Lock Rose ครับผมทำการ search Buzzle Rose Shoot ขึ้นมือฮะ และก็ใช้งาน Buzzle Rose Shoot ทันทีฮะทำการขุดในส่วนของ White Rose และทำการ synchro เป็นในส่วนของตัวหยางซิงครับผม และหมอบการ์ดแผงหลัง สาม ใบผ่าน turn จังหวะนี้เข้า turn มาฮะทำการใช้ไซโคลนยิงหยอกไปก่อน และใช้ skill เลยฮะทำการโชว์ในส่วนของ Dog Dark Calling <laughs> Dark Calling ขออภัยในสำเนียงที่มันเผลอหลุดมาก่อนหน้านี้นะฮะก็คือทำการโชว์ Dark Calling และทำการเสกในส่วนของ Malicious Aid เข้าสู่ในสุสานสามใบนั่นเองนี่เห็นไหมอ่าเราก็ใช้งานในส่วนของตัว Dark Calling เลยฮะทำการ remove วัตถุดิบ สอง ใบเพื่อทำการอัญเชิญในส่วนของ Evil Hero Malicious Friend นั่นเองฮะอ่ะแวะดูแอนิเมชันเขาสักหน่อยแล้วกัน เพราะเป็นอีกหนึ่งแอนิเมชันที่ผมรู้สึกว่าดูดีนะ ดูเท่ นี่ยิ้มกระชากใจ ไอ้นี่วูฟลิน <laughs> โอเค แล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัวซอยโซลิสฮะทำการอัญเชิญในส่วนของ Airman ต่อ เพราะว่าซอยโซลิสสามารถทำการอัญเชิญ monster ฮีโร่ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าออกมาจากบนมือได้นั่นเอง ก็ทำการอัญเชิญในส่วนของ Airman เพื่อทำการเคลียร์แผงหลังนะครับ เพราะว่าผมจะลงมาทำการยิงแผงหลังนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ในสนามผมมีฮีโร่ครบครบ field แล้วก็คือเจ้า สอง ใบนี้เป็นฮีโร่นะฮะ ก็สามารถยิงแผงหลังได้ สอง ใบนั่นเองฮะ อ่ายิงเรียบฮะ ก็เผลอไปยิงโดนบัสเซลโรชูดนะ ก็เอฟเฟกเขาทำงานเลยฮะก็ทำการขุดในส่วนของ Lock Rose Dragon ขึ้นมานั่นเอง อ่า Lock Rose Dragon ก็ search ในส่วนของ Blue Rose ครับผม จังหวะนี้ผมก็ทำการหมอบ Book of Moon แล้วตัดสินใจ Xyz เป็นในส่วนของนอนแมงสาบเลยฮะ เพราะว่า deck ที่เรากำลังเจออยู่ด้วยนั้นเป็น deck แนว synchro ซึ่งนอนแมงสาบสามารถทำการ negate เจ้าพวกอัญเชิญแบบ synchro ได้นั่นเอง แต่ต้องเป็น synchro ระดับ ห้า ดาวขึ้นไปนะ ถ้าเป็น สี่ ดาวลงมาก็ negate ไม่ได้ ก็ทำการโจมตีไปที่ล็อกโรดฮะ แล้วก็โจมตีไปที่หยางซิง หยางซิงก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว ห้า ดาวมา และเข้า turn ครับผม ทำการเปลี่ยนสภาพตัวหยางซิง ห้า ดาวเป็นตั้งโจมตีนะฮะ จังหวะตะกี้เขาจะเปลี่ยนเป็นตั้งโจมตีเพื่อที่จะตีใส่แมงสาบผม แต่เขาตีไม่ได้เพราะเอฟเฟกของเจ้าตัว Malicious Friend เนี่ยบอกว่าจะไม่สามารถทำการโจมตีใส่ monster ใบอื่นแล้วได้นอกจากมาทำการโจมตีใส่ตัวเขาอ่อนนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัว Malicious Friend เนี่ยพลังโจมตี สามพันห้าร้อย ตัวหยางซิงเองพลังโจมตีแค่ สองพันสองร้อย ตีไม่ได้อยู่แล้วครับผม อะไรประมาณนี้ replay ที่สองฮะ บอร์ดมันจะหน้าตาคล้ายๆกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าบอร์ดที่เป็น Malicious Friend เนี่ยกับตัว นอนแมงสาบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างจะดีมากๆของ deck นี้แหละในใน patch ปัจจุบันเพราะว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยเราเจอกับ deck synchro เยอะอืมผมว่าบอร์ดเนี้ยค่อนข้างโอเคละเว้นแต่เราจะโดน Book of Moon หรือโดนเคลียร์บอร์ดทิ้งนะ อันนั้นก็ค่อยว่าอีกทีนึง <laughs> deck นี้มันไม่ได้แบบมีความจัดจ้านเรื่องความน่ากลัวแล้ว แต่ว่า deck นี้เป็น deck ที่เล่นสนุก อืมนี่ว่าถ้าใครมีฮีโร่ติด ไอ ดี ก็ควรก็ถามว่าควรทำไหมก็ค่อยๆทำดีกว่าฮะ ไม่ต้องรีบทำหรอก ก็จังหวะนี้เจอกับ deck Amazoness นะฮะ ก็คู่แข่งทำการอัญเชิญในส่วนของ Amazoness Princess นะฮะทำการ search ในส่วนของตัว Amazoness Onslaught ขึ้นมือ และจากนั้นก็ทำการหมอบแผ่นหลัง สามใบ และวาง field Amazoness Winglet และผ่าน turn เลย จังหวะนี้ผมก็ไซโคนหยอกไปก่อนนะฮะ ยิงขวาสุด ก็ยิงโดนในส่วนของบัวมูลนะฮะ แล้วก็ใช้ skill ผมจังหวะนี้ทำการโชว์ในส่วนของ Super Fusion จากนั้นทำการเสกในส่วนของ Supreme King Castle มาไว้ใน field zone ในสภาพเซต และทำการเสกในส่วนของตัว Evil Hero Malicious Brain มาไว้ใน Extra Deck นั่นเองฮะทำการเปิดใช้งานตัว field ฮะ แล้วก็ใช้ skill ของ Evil Hero Go Adjusted ครับทำการอ่ามันชื่อ Adjusted Go ขอไปฮะ <laughs> ทำการทิ้งตัวเองแล้วก็ search ในส่วนของตัว Dark Calling ขึ้นมือนั่นเอง เพราะว่า Dark Calling ถือว่าเป็น Dark Fusion นั่นเองนะฮะ อ่าแล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องเลยฮะทำการโชว์ในส่วนของ Dark Calling เพื่อทำการเสกในส่วนของ Malicious Friend เข้าสู่สุสานสามใบนั่นเอง และจากนั้นก็ใช้งานในส่วนของ Dark Calling เลยฮะเพื่อทำการเชิญในส่วนของตัว Malicious Brain เข้าสนาม อ่า จังหวะนี้ทำการเชิญในส่วนของ Airman นะเพื่อยิงแผงหลังนะจังหวะนี้โดนอ่าในส่วนของตัว Onslaught นั่นเอง แล้วก็ทำการหมอบในส่วนของ Super Fusion ไปนะฮะ อ่าแล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัวเบรนฮะทำการทำลาย monster คู่แข่งทิ้งฮะก็ทำลาย Princess ทิ้งไปแล้วเขาก็เรียก Princess ออกมาอีกด้วย skill ของตัว Amazoness Village นั่นเองนะฮะ อ่าวิลเลอ่าตัว Princess เข้าสนามก็ search Onslaught ขึ้นมือฮะจริงๆแล้วเราควรจะทำการ
A few moments later.
เฮ้ยกลับมาแล้วทุกคน แม่งเอ้ยโคตรจะปวดหัวเลยทุกคน ผมสั่งซื้อการ์ดออนไลน์ไงและทีนี้อ่าพี่ไรเดอร์ไม่บอกกันว่าเป็นสังกัดไหนนะเขาโทรมาหาผมเว้ยว่า ของจะถึงแล้วนะครับออกมายืนรอรับได้เลยสรุปผมไปยืนรอเกอร์อยู่เกือบยี่สิบกว่านาที ผมก็ทนไม่ไหวก็โทรไปหาพี่ไรเดอร์คนนั้นอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วเขาบอกว่าอ๋อขอโทษด้วยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปรอในบ้านก่อนได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถึงหน้าบ้านแล้วค่อยโทรมาอีกที What the fuck มึงบอกอยู่ในซอยผมแล้วฮะเออคือไรเดอร์คนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ในซอยผมแล้วเว้ยเออผมก็เลยยืนรอหน้าบ้านไง สรุป เกือบครึ่งชั่วโมง นั่นแหละที่ผมพูดถ้าผมพูดไม่ต่อเนื่องกันก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะผมต้องออกไปรับของซึ่งผมก็ยังไม่ได้ของนะ เดี๋ยวต้องรอเขาโทรมาอีกรอบเนี่ยแม่งเอ้ยถ้าหากผมหยุดช่วงไปไม่ต่อไม่ต่อเนื่องกันก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่าต้องออกไปรับของอีกรอบ โดนไรเดอร์ล่อซื้อแล้วผม โอเคตะกี้ผมพูดถึงตรงไหนแล้ววะเนี่ยไปยืนรอหน้าบ้านลืมหมดละ เอาเป็นว่าบอร์ดในการฟิวชั่นแรกควรเป็นตัว Malicious Friend มากกว่าเจ้าตัวเบนเออเอางี้ดีกว่าเพราะเบนเนี่ยควรเอาไว้ใช้กับ Super Fusion มากกว่าเอออะไรประมาณนี้แล้วกันทุกคนอ่ะต่อเลย อาจังหวะนี้ก็ทำการให้แอร์แมนโจมตีฮะคู่แข่งเปิดใช้งาน Onslaught ฮะ ก็ทำการต่อสู้กันหลังสู้เสร็จก็โดนรีมูฟผมก็ให้ตัวเบนตีทิ้งไปเลยนะฮะไม่ใช่ตีทิ้งตีเข้า life point โดยตรง คู่แข่งก็ทำการหมอบแผงหลังสองใบฮะ เข้า turn ผมก็ทำการหมอบ Book of Moon แล้วก็ตีโดยตรงอะไรประมาณนี้ครับผม เฮ้ยเหนื่อย <laughs> ยืนรออยู่หน้าบ้านตั้งนานไม่ได้ของ โอเค replay ตาสุดท้ายฮะ อันนี้เจอกับ deck ดี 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 ก็เป็นการวางบอร์ดคล้ายๆกับ replay แรกเออเป็นการวางบอร์ดแบบว่ายืนน้องแมงสาบคู่กับ Malicious Friend น่าจะเป็นแบบบอร์ดที่น่าจะดูดีดูดีในการ counter deck Synchro และ Pendulum ที่สุดของ deck นี้ในตอนนี้แล้วล่ะ หรือถ้าใครมีอะไรจะเสริมก็สามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ก็เป็นการใช้เอฟเฟกต์โกฮะทำการทิ้งตัวเองและ search ในส่วนของ Dark Calling ขึ้นบนมือ และใช้สกิลเสก Malicious Friend เข้าสุสานสามใบครับผม และใช้เอฟเฟกต์ของตัว Dark Calling ฮะทำการรีมูฟวัตถุดิบเพื่อทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Malicious Friend ออกมานั่นเองฮะ อ่าแล้วก็ทำการเชิญ Soil Solid ฮะทำการลากส่วนของ Liquid ออกมาฮะแล้วก็ทำการ Exceed ไปในส่วนของตัว นอนแมงสาบครับผม อ่าแล้วก็ผ่าน turn เลยเพราะเราไม่มีแผงหลัง คู่แข่งใช้งาน Dark Contract with the Gate ฮะทำการ search ในส่วนของ Armageddon ขึ้นมือ แล้วใช้สกิลเลยฮะ Command of the Doom King ทำการวาง Armageddon ที่ Extra Deck และทำการเปะ อ่าแปะสเกลเป็นตัวนิวตอนกับตัว Armageddon นั่นเอง ทำการเชิญออกมาในส่วนของ Armageddon King Abyss Ragnarok ผมก็ใช้เอฟเฟกต์ของตัวนอนแมงสาบทำการจ่าย overlay หนึ่งเพื่อทำการ negate การเชิญแบบพิเศษนั่นเองครับผมก็โดนทำลายแล้วก็ร่วงลงสุสานไปเลยอะไรประมาณนี้ฮะคู่แข่งก็กดยอมแพ้ไป โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันทุกคน มาเริ่มเล่นไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่เล่นไลฟ์สด มาเริ่มเล่นสดกันเลยดีกว่า แม่งเอ้ยไปหมดแล้วไปยืนรอของจนสมองสมองไปหมดแล้ว ไม่ใช่ว่าตอนผมเล่นสดอยู่จะมาส่งของตอนนี้นะยัวนะมียัวนะ <laughs> แม่งเลย เจอยูเซ จะเป็น deck Stardust หรือเปล่า อย่างนี้ถ้าเราได้เริ่มบอร์ดก่อนถือว่าโอเคเลยนะ โอเค ขอบอร์ดสวยๆ Shooting Star Road โอ้โห แม่งเอ้ย ได้เหรอวะ นะ คือถ้าเราขึ้นเป็นน้องแมงสาบได้อะ คู่แข่งแทบจะถอดใจเลยเว้ย เพราะว่าเขาเป็น deck Synchro ไง แต่เราขึ้นเป็นแมงสาบไม่ได้เอ้ยเอ้ย อ่ะแล้วก็หมอบล่อไปเลยสองใบ ผ่านฮะผ่าน เราไม่ต้องลงแอร์แมนไป ลงแอร์แมนไปก็เป็นเหยื่ออารมณ์ของเอสตาร์ดัสฮะ แต่จริงๆถ้ามือฝั่งนู้นเขาพร้อมเนี่ยเขาสามารถ โอ ที เค ได้นะ ก็ เรียกเป็น Junk Destroyer มายิง Malicious Friend ผมแล้วก็ลง Stardust Shooting Star อะไรของเขาอ่ะ ผมก็ตัวระเบิดละ อ่าใช้ Tuning search Junk Synchron ขึ้นมือ แล้วก็ถมในส่วนของ Book of Moon Tuning ใบที่สอง เอา Junk Synchron อีกหนึ่งใบฮะ แล้วก็ถมในส่วนของ Tuning ใบที่สาม ยังไงต่อ อ่า Junk Synchron แล้วก็ขุด Converter จริงๆ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะขึ้นเป็น Destroyer เว้ย เพราะว่าจะได้ยิง Malicious Friend ทิ้งไง อ่าฮะ Junk Warrior จริงๆ เขาไม่น่าคิดอะไรเยอะ หรือว่าเขากำลังระแวงแผงหลังผมอยู่วะ อ่า Effect Converter ฮะ ขุด Tuner ขึ้นมาในสภาพตั้งป้องกัน ยังไงต่อ ยังไงต่อ ต้องเป็น Junk Destroyer แล้วจริงๆเนี่ยไกด์ให้เลยเนี่ย เป็น Junk Destroyer มาชนะแล้ว ฮาปี้ว่ะ มีเวทบนมือไหมล่ะ เป็นฮาปี้ ไงต่อ ไงต่อพ่อหนุ่ม จังหวะที่ผมเล่นสดไปผมก็กำลังระแวงนะฮะว่าพี่ไรเดอร์เขาจะมาส่งของผมตอนไหนนะฮะ เฮ้ย ตีเลยว่ะ แปลว่าไอ้คนนี้มันมีของ Book of Moon ไอ้หมอนี่มันมีของ อ่ะฮาปี้ดิด จังหวะต่อไปนะ ถ้าหากผมจั่วด้วยซอยโซลิดอ่ะ จะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ผมจะเป็น Dark Rebellion ตีเขาตายได้ไง ขอเป็นซอยโซลิด โอ้โห แอร์แมนอีกใบฮะ น่าจะแตกละ นี่น่าจะแตกแล้ว เพราะว่า deck เราท่าเล่นน้อยครับผม deck ฮีโร่ Evil Hero สายนี้ท่าเล่นน้อย เพราะว่าถ้าหากแบบ อ่า เราขึ้น Exceed ไม่ได้ หรือว่าเราฟิวชั่นเป็นตัวมอนใหญ่ไม่ได้เนี่ย มันก็ เรียบร้อยแล้วฮะ ก็ไม่รู้จะ search อะไรนะ จังหวะนี้ก็ซอยโซลิด จริงๆเราแพ้แล้วฮะ เราได้พ่ายแพ้ไปแล้วนั่นเอง เพราะว่าวัตถุดิบในสุสานก็มีแค่นี้นะ เออ โอเคฮะ ยอมเลย ยอม ยอม ยอมเลย ยอมเลย <laughs> ยอมเลย ยอมเลย <laughs> เอาเป็นว่าวิธีการตั้งบอร์ดกับวิธีเล่น อ่า gameplay คร่าวๆก็รับชมเอาตอน replay แล้วกันฮะ เรียกได้ว่าตอน อ่า มันมือเรา brick ระดับหนึ่งด้วย เออ มือเรา brick เรามือเราขึ้นเป็นน้องแมงสาบไม่ได้อะ ถ้าหากมือเราขึ้นเป็นน้องแมงสาบได้ฝั่ง Synchro นี่คือขยับตัวไม่ได้แน่นอน แต่ว่าจริงๆก็ว่าขยับตัวไม่ได้เขามี Book of Moon อยู่ดีอะเนาะ เออ เขาลงฮาปี้มาอยู่ดี <laughs> โอเคฮะ ในส่วนของโกเนี่ยได้จากบล็อก Pendulum Genesis Airman ได้จากบล็อก Shark Fang ฮะ แล้วก็ Liquid อยู่ใน Sunlight Shining Sunlight อ่า แล้วก็ Soy Solid อยู่ใน Valhalla Calling และก็ เอส ดี Evil Domination ครับผม อ่า Super Fusion อยู่ใน bundle นะ อันนี้ต้องไปซื้อเอานะฮะ อ่าใช้เพชรใช้เพชรซื้อได้นะ แปดร้อยห้าสิบ อืม แล้วก็ไซโคนครับผม อยู่ในบล็อก Antinomic Theory ฮะ Book of Moon อยู่ใน Chaotic Soldier ครับผม แล้วก็ Dark Calling อยู่ใน เอส ดี Evil Domination ฮะ แล้วก็หลุมสองครับผม อยู่ใน Vision of Ice ตัว Malicious Friend ก็อยู่ใน เอส ดี Evil Domination เช่นกันฮะ Dark Rebellion อยู่ใน Phantom of Rebellion ฮะ แล้วก็ Excalibur อยู่ใน Eternal Steam Sin อยู่ใน Photon of Galaxy ครับผม และก็ Not ในสาบก็อยู่ใน Photon of Galaxy เช่นเดียวกัน ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปในเรื่องเอฟเฟกต์หรือยังไงก็สามารถมาพิมพ์อ่าเอฟเฟกต์ที่ถูกต้องและแก้ไขหรือพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ deck นี้ในการเล่นอยู่นะฮะ เออ ก็ถ้าใครยังใช้ deck นี้ deck นี้เล่นอยู่ก็มาพิมพ์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เรียกว่าที่เห็นพูดไปแล้วก็อาจจะถ้ามีเสียงถอนหายใจก็คือผมเหนื่อยจากการไปยืนรอพี่ไรเดอร์หน้าบ้านนะฮะ <laughs> ไปแล้ว สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ และตอนนี้ทางช่องน้าหนึ่งเองก็มีการเปิดสมัครสมาชิกช่องแล้วนะครับ ถ้าใครคิดที่จะสนับสนุนช่องผมแล้วก็สามารถกดมาที่ตรงนี้ได้เลยครับผม และหลังจากที่ทุกคนทำการสมัครสมาชิกช่องผมเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จะได้รับป้ายสมาชิกเขียวอี และก็จะสามารถใช้สติกเกอร์อะไรต่างๆที่ผมทำการออกแบบขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ถ้าใครคิดจะสนับสนุนผมแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ และผมก็จะพยายามทยอยทำสติกเกอร์ลายต่างๆขึ้นมาเพิ่มอีกด้วย เท่านี้แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ